นี่คมล้างเหรอ <laughs> ไม่ได้เล่นมานาน จะโดนเขายิงไหมเนี่ย เอาลงเมืองต้นน้ำแล้วกัน เดี๋ยวขอแยกก่อนนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายวง ผมไปวอร์มมือละสองตาที่แล้ว <laughs> ไอ้บ้าไม่ได้เล่นมาเกือบอาทิตย์แล้วทุกคน ไก่ลงไปเยอะเลย
ใจเย็นๆนะ ตรงนี้คนเยอะ
มีคนลงด้วยว่ะ เฮ้ยมีจุดแดงอยู่หนึ่งจุดครับ นี่ไง น่าจะตัวเดียว เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งแล้วกัน คนกลางคนละครึ่ง เดี๋ยวผมลงฝั่งขวา เขาลงฝั่งซ้ายแล้วกัน คนกลางคนละครึ่ง โอ้โหเจอ เอ็ม แปด เลยว่ะ หลังๆนี่ เอ็ม แปด มัน drop เยอะมากเลย <laughs> แต่ผมก็ไม่มีลั่น อุ้ยเจอโทก้อนละ เอ็ม แปด ผมมีลั่นสองนะ ผมก็เลยเล่นบ่อยกว่าปืนอื่น มันกับมันจะยิงกันแล้วว่ะ ผมปล่อยไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเป็นใส่ตัวเอง <laughs> เดี๋ยวผมรอร้านมาแล้วกัน โอ้โหสวยเอ้าหมดตี้เลย <laughs> เอามีคนตามมีคนตาม โอ้โหสวยอะดาวตัวนี้ ไอ้สองนี้วิ่งวิ่งไล่จับกันแน่เลย
Kill.
หมดหรือยัง เงียบไปแล้วว่ะทุกคน น่าจะหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนดีกว่าครับ มีคน มีคนวิ่งหัวก็แตกดีอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนสวนมามีคนสวนมา โอ้โหน่าจะซ้ำไม่ได้ว่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวมาชุบ <laughs> ขอตั้งหลักก่อน โอ้โห มันมาแล้วยังเนี่ย อืมดาวดาว <laughs> มึงจะไปไหนอุ้ยเสียงเท้าทุกคน มาละมาละมาละ
Triple kill.
อุ้ย มันหนี <laughs> มันหนีไปแล้วอ่ะ เอาไงดีตามตุ่นไปดีกว่า <laughs> มันวิ่ง อุ้ย มันจุกยิงผมปะเนี่ย โอ้โหเกือบตายไอ้เหี้ยมันจุกยิงจริงด้วย ปั๊มยาก่อนโอเคเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองโดนชุบละเดี๋ยวผมชุบเบอร์สี่กันแล้วกัน มา
Kill.
อยากได้เงินซื้อไอเทม
มาเลยเพื่อน โอ้ตัวนี้มีของเยอะเหมือนกันนะ ยิงตัวนี้เสร็จปุ๊บฟูเลยของฟูมากเลยอะพร้อมบวกมากตอนนี้ เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนดีกว่าทุกคน ไปหาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองดีกว่า เฮ้ย เจอคนเลยแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ย ทำไมเป้าไม่ล็อกวะเนี่ย มันหนีโคตรไว มันดักผมปะเนี่ย ตอนนี้ผมแรงแรงหนึ่งดาวนะ อาจจะเจอตัวแหลมหน่อย มันชอบดักไอตี้เนี่ย <laughs> ผมตายมาหลายรอบละ เฮ้ย ไปไหนวะ อ๋อ นี่ไง โอ้โห คนโคตรเยอะ เอ้า ใครวะเนี่ย ทำไมผมยิงแล้วมันป้อเป้าไม่ล็อกวะ นี่คนไม่ใช่เหรอเนี่ย หรือว่าอะไรวะ รถเครื่องเหรอ ทำไมรถเครื่องมันยืนวะเนี่ย โอ้โห มึงจอดแบบนี้เลยเหรอ มึงจอดแบบนี้เลยเหรอ ดาว สามารถรีบซ้ำ มันซ้ำไม่ได้ว่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยืนนิ่งๆหัวก็แตก ยืนนิ่งๆหัวก็แตก เอ้าเอ้ามาลัด ลัดเหรอ มึงลัดเหรอ มึงลัดเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโทก้อนมันโคตรรัวเลยว่ะ เหี้ยมันมี skin โทก้อนได้เลยไอตัวเนี้ย โทก้อนแม่งรัวจัด มันลัดกูไอตัวสองตัวเนี้ย มันลัดผม อุ้ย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  อุ้ย <laughs> ตั้งไอ้วะ มันชาร์จว่ะ ชาร์จหรอ ดาวไปหนึ่ง ดาวไปหนึ่ง <laughs> ดาวไปหนึ่ง หมดยังเพื่อน โอ้โห คนโคตรเยอะ ไอ้เหี้ย ใครขี่รถมาวเนี่ย ไปละ <laughs> โชคดีเบอร์สี่ โอ้โห มันวิ่งตามตูด <laughs> ไอ้เหี้ยมันก็เถื่อนอ่ะ โดนชนปิวเลย ไอ้เหี้ยมันของของจริงว่ะ <laughs> ขี่รถชนเลยอ่ะ โอ้เบอร์สี่ตายแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย
แม่งคนโคตรเยอะ เมืองเดียวสิบกว่าตัวมั้งเนี่ย โอ้ยนี่ไงสองคน เหลือสองคนสุดท้าย โอ้โหไม่ตายว่ะ น่าจะเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ แปด นะ ไอตัวนี้มันมีปืน เป้าเอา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 เป้า ปืนคิดกระบอกเดียวเหรอมึงเอาเหรอ ปืนคิดกระบอกเดียวปัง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 อุ้ย โดดโดดเออสวย โดนโดดตายแล้วมึง
Rampage.
อ้าวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ตายละแต่เบอร์สี่นี่เขาตายกับผมนะเบอร์หนึ่งน่าจะตายกับเบอร์สอง เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกันอ้าวทำไมตีนี่มันยังไม่ตายวะ นี่แน่สามศพแล้วกัน เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน โอ้ยจะเข้าวงทั้งทีเจอคนอยู่นอกวงอ้าวมีคนอยู่หลังหิน จะยิงไม่ยิงก็ดูยังไงอยู่ต้องยิงแล้วป่ะ ต้องยิงแล้วป่ะเอ้ยหมดเต้ อุ้ยด้านหลังมา ด้านหลังมี อุ้ยหน้ายิงมาหน้ายิงมา กลางไอ้วอก่อนกลางไอ้วอก่อน อุ้ยอุ้ยเกือบตาย ใครวะเนี่ย อุ้ย อ๋อไอ้เหี้ยมาอยู่ในวงนั่นไง ไอ้บ้าเอ้ยเสียเหลี่ยมมันเลย โอ้มันซ้ำเลยด้วย อย่ารอเพื่อนเขาชุบหรอ โอ้โห เบอร์สองอยู่นอกวงเลยเหรอ ของจริงจัดจัดโอ้วงโคตรไกล โหเพื่อนไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย มีเจ็ดร้อยเหรียญ ดูซิว่าเพื่อนจะชุบใคร <laughs> ดูซิว่าเพื่อนจะชุบใคร อุ้ยเพื่อนชุบกูเหรอ โหยอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลงอันนี้แล้วกัน ไอ้โกดังนี่แล้วกันนะโกดังนี่จะมีของเยอะอยู่ ถ้าลงไปยิงตัวหนึ่งตายคือเราฟูมากเลยนะ แต่ต้องเสี่ยงหน่อย แต่เพื่อความเสี่ยงนะผมรับได้ <laughs> ผมรับความเสี่ยงได้
ขอของหน่อย
โอ้โหไม่มีศพเลยว่ะ เฮ้ย โดนระเบิด ระเบิดใครระเบิดมึงใช่ไหมระเบิดมึงใช่ไหมหุ้ยไอ้ผ้าเอ้ย เสียเหลี่ยมมันเลย โอ้โหขอโทษดีเบอร์สี่เบอร์สาม เบอร์สองว่าเมื่อกี้เขาชุบผมอ่ะโอ้โหต้องขอโทษเพื่อนจริงๆนะไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจริงๆ